ขณะนี้เวลาตีห้าห้าสิบเก้านาทีนะคะทุกคน อันนี้คือน้ำยังไม่ลงไปนะ น้ำขึ้นนะ พาคุณนายออกมาอึค่ะ อ่า นั่นแหละ เออ ยืนมองไป เออ คลื่นแรงมาก มาเข้าบ้านปะ เข้าบ้านปะ ไปยัง ไม่กลัวเหรอ พะเพลิน มาเร็ว ไปเร็ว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  เดินไปไหน เนี่ยค่ะซากของของน้ำขึ้นนะคะ ถึงตรงนี้เลยค่ะนะ คือทรายมันซัดขึ้นมาน้ำทะเลซัดขึ้นมาถึงตรงนี้เลยค่ะ เอ้ยขนมทิพย์ปะเร็วเข้าบ้านดีกว่า มันเหนียวมันเหนียวมันเหนียวปะเดินไปสิ เออ <laughs> ไม่เอาไม่กล้าขึ้นน่ะ แล้วแล้ว แม่ขึ้นนะแม่ขึ้นนะเนี่ย เออ
น่าเอา
ไม่กล้ามันแคบมันเป็นแบบที่มันแคบอ่ะป่ะป่ะป่ะตรงนี้คือมีเห็นแสงหน่อยเมื่อกี้ย้อนแสง นั่งชิงช้าไหม พาเพลินขึ้นชิงช้าป่ะ ไม่ขึ้น
อยาก
ดมอย่างเดียว
กระโดดเลย
ดมอย่างเดียวป่ะเล่นเข้ากลับบ้านเถอะ ไป
เข้าบ้านดีกว่าร้านกินกาแฟแล้ว
ไปแล้วเขาจะกินกาแฟแล้ว ไม่ยอมเดิน อ่ะปะ ปะ อ่ะเข้าบ้านเฮ้ยมันวิ่งนะ เชื่อโอดีมันวิ่งแน่ เออ เห่าแล้วว่าจะกินข้าว จะกินข้าวอ่ะ ไป ข้าวมาแล้วถอยถอย
มามากินข้าว
มานั่งลงก่อน นั่งลง
นั่งลง
หยุดให้ป้านับดิ อ่ะป้านับ
หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ อีกทีนึงอีกทีนึง
อ่ะกิน อ่ะไปกิน
อ่าได้